กลับมาพบกันเป็น episode ที่สองนะครับสำหรับซีรีส์ Sales Lead Generation ในครั้งนี้นะครับสำหรับครั้งนี้นะครับเราจะมาต่อกันในส่วนของ Flow ที่สองนั่นก็คือตัว Sales Outreach Agent นั่นเองนะครับซึ่งจะช่วยทำให้สามารถ matching ความต้องการของลูกค้ากับในส่วนของสินค้าและบริการของบริษัทได้นะครับทีนี้เราไปดูวิธีการสร้างกันหลังจากที่เราล็อกอินเข้าตัว PromptX เอ ไอ แล้วนะครับให้เราคลิกที่ Automation X จากนั้นคลิก Create และ From Scratch นะครับทีนี้ Data ของเรานะครับเราไม่ต้องไปรับ Input มาจากไหนแล้วนะครับโดยเราจะเป็นการ Trigger จากตัว Google Sheet ที่เราทำเอาไว้ใน Sales Lead Generation ใน Flow แรกนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะใช้ตัว Google Sheet นะครับแต่ว่าเราจะใช้ Trigger ตัวที่เป็น Update นะครับ New or Update Row นะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับเมื่อเราคลิกเลือกแล้วจากนั้นให้เราไปเลือก Connect กับตัว Google Sheet ที่เราทำเอาไว้ เลือก Spreadsheet จากนั้นก็เลือก Sheet ครับทีนี้เราจะมาดูตัว Trigger นะครับในส่วนตัว Trigger ของคอลัมน์นะครับที่เราบอกว่าเราจะให้ดูเป็นคอลัมน์สุดท้ายนะครับ Trigger ซึ่งตรงนี้เราจะใช้ในส่วนของ Estimate Budget นะครับอ่ะใช้เป็น Action Recommend ก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์สุดท้ายที่จะมีการ add เข้าไปใน Google Sheet นะครับจากนั้นเราลองคลิก Test นะครับเพื่อทำการโหลด Data ซึ่งตรงนี้ Data มานะครับมันก็จะได้มันเป็นหัวคอลัมน์นะครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีข้อมูลที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวเราทำรอไว้ก่อนก็ได้จากนั้นนะครับเราก็จะนำข้อมูลที่ได้มานะครับนำไปส่งให้ เอ ไอ นะครับโดยเราคลิกที่เครื่องหมายบวกแล้วก็เพิ่ม OpenAI เข้าไปนะครับใครสะดวกจะใช้ Claude ใครจะสะดวกใช้ Gemini ก็ได้นะครับทีนี้ก็ Connect เอ พี ไอ Key นะครับจากนั้นก็เลือกโมเดลทีนี้นะครับ prompt ที่เราจะใช้นะครับซึ่ง prompt นี้นะครับอันนี้ผมจะใช้ prompt ที่เป็นการให้ Customer Insight นะครับเป็นคนวิเคราะห์ข้อมูลขึ้นมาโดยเอาข้อมูลจากที่อยู่ใน Google Sheet ที่เราได้ tracking เอาไว้แล้วทีนี้เราก็บอกว่าให้ เอ ไอ เนี่ยนะครับทำการ matching กับข้อมูลของบริษัทบริการของบริษัทนะครับโดยตรงนี้นะครับเริ่มต้นเลยผมจะใช้ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของบริการและสินค้าของบริษัท Avalant เองนะครับให้ เอ ไอ เข้าไปอ่านแล้วก็มาทำการ matching กับ Data นะครับจากนั้นก็คลิกปุ่ม Test นะครับเพื่อว่าเราจะได้นำข้อมูลตรงนี้เอาไปเก็บบันทึกไว้ใน Google Sheet ต่อไปนะครับ พร้อมกับส่งอีเมลให้กับลูกค้า นะครับ ทีนี้นะครับ Output ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ คลิก เพิ่มเพื่อจะอัปเดตข้อมูลเข้าไปที่ Google Sheet ตัวเดิม จากนั้นก็ insert นะครับอ่ะเป็นการอัปเดตนะครับ ตรงนี้เราจะใช้อัปเดตแทน insert นะครับ เพราะว่าเราจะไปอัปเดตกับข้อมูลที่มีอยู่แล้ว แล้วก็เลือก spreadsheet ทีนี้ก็เลือกชีต จากนั้นนะครับในส่วนของ row number นะครับ ให้เราคลิกเลือก row number ในส่วนของตัว trigger แรกนะครับ แล้วก็ insert นะครับ ในส่วนของตัว row number นะครับ ก็คือ row นี้เองนะครับ ต่อมาก็คลิก dash header นะครับ เรามี header อยู่แล้ว สุดท้ายเราก็นำไปบันทึกเก็บเอาไว้ในส่วนของช่องที่เป็น service success นะครับ service success แล้วก็เอาตัวที่ เอ ไอ ประมวลผลเข้ามานะครับ แล้วก็ text trigger นำไปแปะไว้ สุดท้ายนะครับ เมื่อเราเก็บไว้ที่ตัว Google Sheet เป็น log ไว้แล้ว จากนั้นเราก็จะทำการส่งอีเมลหาลูกค้า send email นะครับ ตรงนี้เราก็ config email จากนั้นก็ add นะครับ ซึ่ง add ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะดึงข้อมูลนะครับ มาจาก row ที่เรา get ข้อมูลมาได้ ก็คือในส่วนตัวที่เป็นอีเมลนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ ซี ซี หาเซลล์ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ผมจะ ซี ซี หาเซลล์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผม fix เลยครับว่าเป็นเซลล์ แล้วก็ใส่ subject นะครับ ซึ่ง subject ตรงนี้เราใส่ ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น plain text จากนั้นนะครับ body นะครับ ทีนี้นะครับ body เราก็ใส่ลงไปนะครับ ว่า dear ชื่อใครนะครับ แล้วก็แล้วก็เป็นในส่วนตัว subject นะครับ ว่าเราส่งอะไรให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ลอง test step สุดท้ายนะครับ เราอย่าลืมกด publish นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ตัวเวลาที่เรา มีการอัปเดตจาก workflow แรกก็คือตัว Sales Lead Generation เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว flow นี้ก็จะทำการทำงานอัตโนมัติหลังจากที่มีการ tracking จากตัวคอลัมน์ที่เป็น estimate นะครับ ตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว action recommend ก็ได้เมื่อมีการบันทึกข้อมูลเข้ามาใน action recommend เรียบร้อยปุ๊บนะครับ flow นี้ก็จะทำการทันทีโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานควบคู่กับตัว lead generation sale ใน flow แรกนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครติดปัญหาสงสัยข้อมูลต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์เดิมของเราก็ได้นะครับ นั่นคือ PromptX เอ ไอ ดอท คอม นะครับ ที่จะมี solution แล้วก็มีคู่มือต่างๆนะครับ ให้ท่านได้ไปเปิดดูเปิดอ่านกันนะครับ แล้วก็มี case study ต่างๆนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
PromptX, create, connect, control.